ดีค่ะฮัลโหล大家好今日嚟炒濕河粉俾大家睇，泰式嘅嚇，泰式。วันนี้จะมาทำราดหน้าจ้าราดหน้าไก่นะคะ มีเนื้อไก่อยู่หนึ่งครึ่งถ้วย กระเทียมสับ有啊蒜蓉啦、雞肉啦、濕炒啊雞肉啊、芥蘭同埋粟米仔，粟米仔咧烚咗烚咗噶啦。เรามีก้านคะน้านะคะ เรามีใบคะน้า แล้วก็จะมีอ่าแล้วก็ข้าวโพดข้าวโพดแล้วลวกไว้แล้วนะคะ มีอ่าเส้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะทำการผัดก่อนนะคะ ผัดเส้นใหญ่ก่อนจ้า落少少油啊，少少油，少少得噶啦，นิดหน่อยพอนะคะ ใส่นิดหน่อย 放少少油落去，ใส่น้ำมันนิดนึง เส้นลงไปเลย ลงเส้นไปเลยจ้ะ ใส่เส้นลงไปเลย ตามด้วย放啲老抽落去，ซีอิ๊วดำ ใส่พอประมาณนะคะ โอเคประมาณนี้แหละ ผัดเลยจ้าผัดให้เหนียวนุ่มเลยนะคะ ทำกินง่ายๆจ้ะวันนี้จะกินราดหน้านะคะ ก็อยากเสร็จเสร็จกันที่เอ่อซับเช้าหอฝัน โอเคผัดเส้นเหนียวนุ่มแล้วพักเส้นไว้ก่อนจ้ะ เช้าจะฟองอะไรเลยตัวอ่าโอเคพักเส้นไว้ก่อนนะคะเราจะมาทำการผัดเลยจ้ะ ฟองซีซิ้วเหยาเลย ใส่น้ำมันพอประมาณ โอเคประมาณนี้นะคะ เปิดไฟก่อน ใส่กระเทียมเข้าไปฟองที่ ชิ้นยงเหรอเฮ้ย ชิ้นยง เช้าเช้าเลย ทำกินง่ายๆจ้ะ ใส่ไก่ลงไป ฟองที่ไก่หยกเหรอเฮ้ย ไก่หยกโอเค ฟองที่ชอยเหรอเฮ้ยใส่ผักเข้าไป ผักเข้าไปใส่ไปผัดเลยนะคะ เราจะมาทำทำแป้งเปียกก่อนนะคะ เตรียมแป้งเปียกจ้ะ โอเค ทำแป้งเปียกไว้ เจงก็ที่หินจุนเป๋ที่หินนะเช้าชอยสิ้นโอเค วันนี้ใช้แต่ใบนะคะ ไม่มีก้านจะใช้แต่ใบนะคะ โอเค พริกไทยอู่จิ้วฝัน ใส่เยอะหน่อย น้ำมันหอยโหเยาละ โอเค หลอดเสียวซีซื้อเสียวใส่ซีอิ๊วนิดนึง ฟองที่ทองเลยเฮ้ย ใส่น้ำตาลแล้วแต่นะคะ 隨得你中意啊，幾甜啊！ใส่เต้าเจี้ยวนิดนึง放嗰啲誒泰式咧，就放呢個豆瓣醬落去啊，泰式啊，OK。炒一炒佢，咁就放啲水落去啊，ใส่น้ำเข้าไปจ้ะ放啲水落去。โอเค เราจะใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ต้มไปเรื่อยๆจ้ะ ต้มจนกว่าจะสุกนะคะ โอเค โอเค煮到佢熱啊，煮到佢滾為止。ต้มให้เดือดเลยจ้ะ เดี๋ยวใส่แป้งเปียกไปก็โอเคแล้วนะคะ泰式啦，泰式誒炒呢個濕河粉啦，就泰國人啦最可以誒最中意食呢個落辣椒粉、落白醋同埋落啲糖落去，加糖落去啊。กินสำหรับคนไทยก็จะกินพริกป่น น้ำส้มแล้วก็น้ำตาลนะคะ เราก็จะกินแบบสไตล์ไทยนะคะ โอเค รอให้เดือดก่อน 準備嘅芡นะคะทำแป้งเปียกนะคะทำแป้งเปียกรอไว้นะคะ ทำแป้งเปียกจ้า เดี๋ยวเราจะใส่แป้งเปียกนะคะ ทำกินง่ายๆจ้า ใครๆก็ทำได้นะคะ ส่วนมากสำหรับคนไทยก็ทำง่ายอยู่แล้วจ้า ทำกินง่ายๆนะคะ ชอบใส่กุ้งก็ใส่ชอบใส่อ่าอาหารทะเลก็ใส่ชอบใส่หมูก็ใส่ชอบใส่กุ้งก็ใส่นะคะ你中意食雞又落雞，你中意食海鮮又落海鮮啊，冇所謂嘅。
รอให้เดือดก็ใส่แป้งเปียกก็โอเคแล้วนะคะ ตั้งตัวเคยควันน่ะหรอที่อ่า หลอกก็ฮีนหรอเคยจะโอเคกันล่ะ ซุกไหมอย่าสุกจอกันล่ะซุกไหม ส่วนอ่า ข้าวโพดเนี่ยเราลวกสุกแล้วนะคะไม่ต้องต้มนานนะคะ คะน้าสุกก็ใช้ได้แล้วจ้ะ โอเคใส่แป้งเปียกเข้าไปจ้ะ ฟองที่หินเหรอเฮ้ย จิตจิตเตะ ชอบเหนียวหน่อยนะคะ เหนียวประมาณนี้โอเคจ้า ต้มอีกหนึ่งนาทีนะคะ 煮得一分鐘 OK 噶啦。โอเค搞掂啦เสร็จเรียบร้อย เทใส่ในกะละมังเลยนะคะ โอเค搞掂 濕炒河粉就搞掂ราดหน้าของเราก็ใส่หม้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอเค มากินราดหน้าด้วยกันจ้า โอเคจอยกินแต่ก็บ๊ายบาย。